ในฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าแปดหก ที่เม็กซิโกครับ มันคือเวทีที่มาราโดน่าเนี่ยระเบิดฟอร์มแบบไม่มีใครลืม เขาพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกครับด้วยฟอร์มที่ไม่ใช่แค่เก่ง แต่ว่าเหนือมนุษย์ ในเกมกับอังกฤษครับ เขายิง สอง ประตู ลูกแรกก็คือ หัตถ์พระเจ้าหรือว่า Hand of God อันลือลั่น จังหวะนั้นครับเขากระโดดขึ้นโหม่ง แต่ใช้มือแตะบอลเข้าประตูแทน ผู้ตัดสินไม่เห็นครับ และเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้มี วี เอ อาร์ ประตูนั้นก็ถูกยกให้ และเขาก็ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์ซะด้วย แต่ลูกที่สองนี่แหละครับที่ทุกคนเนี่ยบอกเหมือนกันว่า เขาคือเทพเจ้าลงมาเล่นเอง เขาเลี้ยงหลบคู่แข่ง ห้าหก คนจากกลางสนาม และจบด้วยประตูที่ได้ชื่อว่าประตูแห่งศตวรรษ สิ่งที่ทำให้ทัวร์นาเมนต์นี้พิเศษกว่าแค่แชมป์ครับ มันก็คือบทบาทของมาราโดน่าในทุกนัด เขาไม่ได้เป็นแค่กัปตันครับ แต่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงให้กับเพื่อนร่วมทีม เขายิงได้ ห้า ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์และแทบทุกเกมก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับประตูของอาร์เจนตินาด้วย ผู้สื่อข่าวทั่วโลกเนี่ยบอกตรงกันว่าฟุตบอลโลกในครั้งนี้ มันคือฟุตบอลโลกของมาราโดน่าและในรอบรองชนะเลิศนะครับเขายังยิงอีก สอง ประตูใส่เบลเยียมทำให้ทีมเนี่ยผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับเยอรมนีตะวันตก นัดชิงวันนั้นครับอาร์เจนตินาชนะไป สาม ประตูต่อ สอง แม้ว่ามาราโดน่าจะไม่ได้ยิงประตูครับ แต่ก็เป็นคนจ่ายบอลสำคัญที่นำไปสู่ประตูชัย ตอนที่เขาชูถ้วยแชมป์โลกขึ้นฟ้าครับทั้งสนามก็เหมือนกับหยุดหายใจ มันไม่ใช่แค่ชัยชนะของทีมชาติอาร์เจนตินาครับแต่มันคือชัยชนะของเด็กชายตัวเล็กๆ จากบัวโนสไอเรสที่นอนกอดลูกฟุตบอลมาตลอดทั้งชีวิต